บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านนะคะ และนักเรียนที่น่ารักของอุมมีทุกๆคนนะคะลูก วันนี้นะคะ วันจันทร์ที่ สี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็มาพบกับอุมมีอีกครั้งนะคะ กับรายวิชา เทคโนโลยีนะคะ วิทยาการคำนวณนะคะอ่าแต่ว่าสำหรับวันนี้เนาะ อุมมีจะไม่สอนเทคโนโลยีนะคะ อุมมีแค่จะมาเฉลยใบงานนะคะลูก เฉลยใบงานที่เราได้ทำในคาบที่แล้วเนาะ ใบงานของหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ ใบงานของหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งในคาบที่แล้วเราได้เรียนจบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้อุมมีจะมาเฉลยใบงาน ส่วนงานที่จะต้องส่งวันนี้อุมมีอยากจะให้นักเรียนนะคะส่ง อของรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เนื่องจากว่าอีกประมาณ สองสัปดาห์นะคะ คือเราจะเรียนสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์หน้าแล้วก็อีกสัปดาห์หนึ่งก็จะเป็นการสอบนะคะ อุมมีก็เลยอยากจะขอจบวิชาเทคโนโลยีนะคะ เพียงแค่หนึ่งบทเนาะ แล้วก็อุมมีจะหลังจากนี้อุมมีก็จะสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ให้จบหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยววันนี้อุมมีจะให้เรานะคะ มาดูเฉลยนะคะ มาดูเฉลยนักเรียนได้ทำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะนักเรียนได้ทำแบบทดสอบเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้อุมมีจะเฉลยแบบทดสอบให้ดูนะคะสำหรับนักเรียนคนไหนนะคะที่ ใครที่ทำถูกนะคะ นักเรียนก็ให้ไปเลยหนึ่งคะแนนนะ ใครที่ทำถูกก็ให้หนึ่งคะแนนนะคะ ใครที่ทำผิดก็เขียนศูนย์ไปเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าใครถูกก็ให้หนึ่งคะแนน ใครที่ทำผิดเขียนศูนย์แต่ถ้าใครที่ ใครที่ ทำผิดนะคะ ให้เราเขียนเครื่องหมายวงกลมไว้นะคะ หน้าคำตอบที่ถูกต้องด้วยนะคะอ่ะขอให้นักเรียนซื่อสัตย์กับตัวเองด้วยเนาะ ไม่แก้คำตอบนะคะอ่ะโอเคนะคะ ข้อที่หนึ่งเนาะ เรามาดูข้อที่หนึ่งเลยนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งการแก้ปัญหานะคะหนึ่งการแก้ปัญหาหมายถึงข้อใดนะคะ การแก้ปัญหาหมายถึงข้อใดหนึ่งหาสาเหตุของปัญหาสองหาวิธีการแก้ปัญหาจนสำเร็จ สามรวบการรวบรวมข้อมูลเพื่อแก้ปัญหาสี่การประเมินผลลัพธ์ที่ได้จากการแก้ปัญหาอ่านักเรียนคิดว่าการแก้ปัญหาหมายถึงข้อใดคะหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะคำตอบก็คือ คำตอบก็คือข้อที่สองนะคะ ก็คือเป็นวิธีการแก้ปัญหาจนสำเร็จ เมื่อเราเจอปัญหาเราก็ควรที่จะหาวิธีการแก้ปัญหา วิธีที่หนึ่งไม่ได้ผลก็ต้องหาวิธีที่สองใช่ไหมคะ วิธีที่สองไม่ได้ผลก็หาวิธีที่สามจนปัญหานั้นสามารถที่จะแก้ได้นะคะ นั่นคือวิธีการแก้ปัญหาเนาะ อ่ะตอบข้อสองนะคะ เพราะการแก้ปัญหาคือกระบวนการมุ่งหาคำตอบและแนวทางแก้ปัญหาให้สำเร็จนะคะ ใครที่ ทำผิดนะคะ ใครที่ทำผิดนักเรียนก็เขียนเลขศูนย์นะอ่ะแต่ถ้าใครที่ทำถูกนักเรียนก็ให้หนึ่งคะแนนอ่ะเขียนหนึ่งคะแนนเลย แต่ถ้าสมมุติว่านักเรียนกาตรงนี้นะคะ สมมติว่านักเรียนกาไว้ตรงนี้นะอ่ะข้อหนึ่งผิดอ่ะตอบตอบหนึ่งผิดใช่ไหมอ่ะนักเรียนก็มาวงด้วยนะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องก็คืออ่ะตัวเลือกที่สองนะคะอ่ะโอเคนะคะ เข้าใจเนาะ ตอบถูกให้หนึ่งตอบผิดให้ศูนย์นะคะ ให้คะแนนตัวเองแล้วก็อย่าลืมซื่อสัตย์กับตัวเองด้วยนะคะ อ่าต่อไปข้อที่สองนะคะ พิจารณาสถานการณ์แล้วตอบคำถามข้อสองถึงข้อห้านะคะอ่าคำ อ่าสถานการณ์นี้นะคะ สถานการณ์ที่เขาให้มานะคะลูกอาจจะใช้ตอบข้อสองจนถึงข้อห้านะคะ อันนี้นะตอบข้อสองจนถึงข้อห้านะคะอ่าวันนี้ฝนตกมีน้ำท่วมถนน แม้ฝนหยุดตกนานแล้ว น้ำก็ยังท่วมถนน ชานนท์สงสัยว่าเพราะเหตุใดน้ำยังคงท่วมถนน จึงสำรวจถนนพบขยะอุดตันท่อระบายน้ำเต็มไปหมด อ่าฝนตกแล้วน้ำท่วมถนน พอฝนหยุดตกน้ำก็ยังท่วมถนน ชานนท์ก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมมันถึงยังท่วมนะ ทั้งๆที่ฝนมันก็หยุดตกแล้ว ก็เลยจึงหาสาเหตุใช่ไหมคะลูก พอหาสาเหตุก็พบ อะไรคะ อะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำท่วมถนน เพราะว่ามีขยะอุดตันนะคะ ตรงท่อระบายน้ำเนาะ อ่าจึงทำให้น้ำเนี่ยไม่สามารถที่จะ อ่าผ่านไปได้นะคะตอบข้อที่สองนะคะ ข้อใดเป็นปัญหาที่ชานนท์กำลังประสบอยู่ ข้อที่หนึ่งขยะอุดตัน ข้อที่สองการทิ้งขยะ ข้อที่สามน้ำท่วมถนน ข้อที่สี่ฝนตกไม่หยุดอะไรคือปัญหาคะที่ชานนท์ สงสัยอ่าที่พันที่ชานนท์ประสบอยู่คืออะไรคะ ก็คือน้ำท่วมถนนมันคือปัญหาใช่ไหมชานนท์ชานนท์คิดเออน้ำฝนฝนตกน้ำท่วมถนนแล้วทำไมฝนหยุดตกแล้วน้ำยังท่วมน้ำยังท่วมถนนชานนท์ก็เลยสงสัยใช่ไหมคะก็คือปัญหาที่ชานนท์เจอก็คือน้ำท่วมถนนเนาะอ่า ตอบข้อสามนะคะ เพราะน้ำท่วมถนนถนนเป็นปัญหาที่ชานนท์ประสบอยู่เนื่องจากฝนตกหนักไม่สามารถระบายลง ระบายลงท่อระบายน้ำจึงท่วมถนนนะคะ ต่อไปนะคะมาข้อที่สามเนาะข้อที่สามนะคะก็ยังเป็นข้อความเดิมเนาะสามข้อใดเป็นสาเหตุของปัญหาอ่าข้อใดเป็นสาเหตุของน้ำท่วมถนนนะคะหนึ่งขยะอุดตันสองน้ำท่วมสามฝนตกสี่ถนน อ่าข้อไหนข้อไหนเป็นสาเหตุคะลูกอ่ามาดูเฉลยกันนะคะ เพราะ ว่า ขยะอุดตันนะคะ ฝนตก ฝนตกน้ำท่วมถนนฝนหยุดตกแล้วน้ำก็ยังท่วมถนนเนื่องจากว่าขยะมันไปอุดตันท่อระบายน้ำเนาะอ่าเพราะขยะเป็นสาเหตุหลักของปัญหาท่อระบายน้ำตันเศษขยะเข้าไปอุดตันในท่อระบายน้ำทำให้ระบายน้ำไม่ได้นะคะ อ่ะต่อไปนะคะข้อที่สี่นะคะข้อที่สี่เนาะการกระทำของชานนท์อยู่ในขั้นตอนใดของการแก้ปัญหา อ่า ชานนท์ไปสำรวจว่า เหตุเหตุใดนะคะเหตุใดขยะจึงอุดตันท่อระบายน้ำนะเอามีขึ้นมาให้เลยใช่ไหมคำตอบอ่ะโอเคนะคะถือว่าเดี๋ยวเรามาดูคำตอบพร้อมกันนะคะอ่ะข้อที่สี่นี่มีเอาขึ้นมาแล้วเนาะการกระทำของชานนท์อยู่ในขั้นตอนใดของการแก้ปัญหานะคะหนึ่งระบุปัญหาสองรวบรวมข้อมูลสามวางแผนการแก้ปัญหาสี่ลงมือแก้ปัญหาอยู่ในส่วนของรวบรวมข้อมูลนะคะเนื่องจากว่า อะไรคะชานนท์ไปดูว่าปัญหาน้ำท่วมถนนเนี่ยเกิดจากอะไรบ้างก็ไปเจอว่าอ่าสาเหตุหนึ่งก็คือขยะอุดตันนะคะเป็นการรวบรวมข้อมูลเนาะอ่ะตอบข้อที่สองนะคะเพราะการรวบรวมข้อมูลเป็นการดำเนินการที่ได้มาซึ่งข้อมูลที่จำเป็นหรือต้องการเพื่อเป็นประโยชน์ในการนำข้อมูลมาใช้ในการ วางแผนแก้ปัญหานะคะถัดไปข้อที่ห้านะคะข้อที่ห้านะถ้านักเรียนเป็นชานนท์นักเรียนอาจจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร อ่ะเมื่อกี้ข้อที่ห้านะคะถ้านักเรียนเป็นชานนท์จะแก้ปัญหานี้อย่างไรอ่ะข้อที่ห้าเนาะ หนึ่งรณรงค์ให้เห็นความสำคัญของการทิ้งขยะให้ถูกที่สองเพิ่มท่อระบายน้ำให้มากขึ้นสามทำถนนให้สูงขึ้นกว่าเดิมสี่เก็บขยะที่ถนนทุกวันนักเรียนคิดว่าความเป็นไปได้นะคะนักเรียน ถ้านักเรียนเป็นชานนท์เนี่ยนักเรียนสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างเมื่อกี้คำตอบแอบขึ้นมาแล้วเนาะนิดนึงเนาะคืออะไรคะข้อที่หนึ่งใช่ไหมสิ่งที่เราทำได้คือรณรงค์ให้เห็นความสำคัญของการทิ้งขยะให้ถูกที่ส่วนตัวเราเองก็ต้องทิ้งขยะให้ถูกที่เพราะถ้าเราทิ้งขยะไม่ถูกที่ใช่ไหมคะเวลาน้ำมาน้ำก็จะพัด ขยะเหล่านั้นนะคะไปอุดตันท่อที่จะระบายน้ำลงสู่คูคลองในลำธารนี่แหละมันก็เลยไปไม่ได้พอมันน้ำมันไปไม่ได้ มันก็เลย เป็นไงคะท่วมอย่างในข่าวใช่ไหมคะลูกน้ำไปไม่ได้น้ำรอระบายด้วยนะคะน้ำรอระบายเขื่อนแตกและน้ำรอระบายใช่ไหมคะลูกเออมันไปไม่ได้เวลามันมีขยะเยอะใช่ไหมอ่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราพอทำได้แต่ถ้าข้อสอง สาม สี่นี้เป็นสิ่งที่ ความเป็นไปได้นี่น่าจะต้องเป็นระดับอบตใช่ไหมคะลูกอ่าถ้าเป็นเราธรรมดานี่อาจจะยังทำขนาดนี้ไม่ได้นะคะอ่าเฉลยคำตอบนะคะเฉลยคำตอบก็คือข้อที่หนึ่งนะคะเพราะถ้าทุกคนทิ้งขยะถูกที่ขยะก็จะไม่มาอุดตันท่อระบายน้ำเนาะต่อไปข้อที่หกนะคะข้อใดอันนี้จบแล้วนะกับเรื่องของชานนท์นะคะจบแล้วเรื่องของชานนท์ต่อไปข้อที่หกนะคะข้อใดกล่าวถึงขั้นตอนการแก้ปัญหาได้ถูกต้อง ข้อใดกล่าวถึงขั้นตอนการแก้ปัญหาได้ถูกต้องนะคะหนึ่งแนวทางการแก้ปัญหาโดยวิธีลัด อ่าแนวทางการแก้ปัญหาโดยวิธีลัดสองแนวทางการลำดับความสำคัญของปัญหาสามแนวทางการแก้ปัญหาให้ลุล่วงและมีประสิทธิภาพสี่แนวทางการแก้ปัญหาที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะอ่าไหนขั้นตอนการแก้ปัญหาได้ถูกต้องอยู่ที่ข้อไหนคะลูก อ่าอยู่ที่ข้อที่สามนะคะแนวทางการแก้ปัญหาให้ลุล่วงและมีประสิทธิภาพเพราะเพราะขั้นตอนการแก้ปัญหาจะเป็นแนวทางว่าเราควรแก้ปัญหาอย่างไรไปให้ปัญหานั้นสำเร็จนะคะเพื่อที่จะให้ปัญหานั้นสำเร็จไม่ใช่ว่า อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ว่าอ่า ยังไงคะทำทำทำไปพอไม่สำเร็จก็ ก็จบนั่นคือยังไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหานะคะถึงแม้ว่าเราจะใช้หลายขั้นตอนก็ตามนะคะแต่สิ่งที่สำคัญสูงสุดก็คือเราสามารถที่จะแก้ปัญหานั้นได้นะคะถึงจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะคะต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะข้อใดเป็นการเรียงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาได้ถูกต้องอ่ามันมีอยู่ทั้งหมดห้าใช่ไหมคะลูกมันมีอยู่ทั้งหมดห้านะอ่าลองเรียงมาสี่ก่อนนะคะลูกหนึ่งวางแผนการแก้ปัญหาสองแก้ปัญหาสามระบุปัญหาสี่ทดสอบการประเมินผลอ่าข้อไหนก่อนคะขึ้นเลขสามก่อนใช่ไหมคะลูกหนึ่งก็คือสามนะคะหลังจาก สามเสร็จแล้วนะคะเราระบุปัญหาได้แล้วเราก็ต้องวางแผนใช่ไหมคะอ่าวางแผนพอวางแผนเสร็จก็แก้ปัญหานะคะแก้ปัญหาเสร็จก็ อะไรต่อคะ ก็ทดสอบเนาะอ่าโอเคนะคะดูว่าคำตอบมันอยู่ที่ไหนคะลูกหนึ่งคือสามหนึ่ง สอง สี่ใช่ไหมคะลูกสาม หนึ่ง สอง สี่อ่ะมาดูคำตอบนะคะก็อยู่ที่ข้อที่หนึ่งเนาะสาม หนึ่ง สอง สี่นะคะเพราะเป็นขั้นตอนที่ทำให้การแก้ปัญหานั้นมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะคะลูกอ่ะถัดไปนะคะข้อที่แปดนะปองกูลประปองกูลประดิษฐ์โมบายรังผึ้งทรงกลมแต่ไม่สามารถหากระดาษแก้วได้ปองกูลจึงนำกระดาษชนิดอื่นมาประดิษฐ์แทนการปฏิบัติของปองกูลเป็นการแก้ปัญหาขั้นตอนใดนะคะปองกูลอ่ะระบุปัญหาเรียบร้อยแล้วบอกว่าอยากจะทำโมบายรังผึ้งใช่ไหมรวบรวมข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วรู้ว่า อ่ะรู้ว่าถ้าจะทำโมบายรังผึ้งได้เนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้างใช้อะไรบ้างนะคะหลังจากนั้นนะคะก็วางแผนแล้วว่าเออปองกูลอยากจะทำแบบนี้นะหลังจากนั้นเสร็จแล้วพอมันไม่สามารถที่จะหาอุปกรณ์ตามที่วางแผนไว้ได้ใช่ไหมคะมันก็เป็นยังไงคะปองกูลก็ไปหาวิธี ใช้กระดาษอื่นแทนแปลว่าปองกูลกำลังทำอยู่ในขั้นตอนใดคะลูกอ่าอยู่ในขั้นตอนที่สี่ก็คือพอรวบรวมข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ววางแผนแล้วเป็นยังไงคะมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราวางแผนไว้นะคะปองกูลก็นำกระดาษอื่นมาแทนแปลว่าอยู่ในขั้นของลงมือแก้ปัญหานะคะ อ่ะต่อไปข้อที่เก้านะคะข้อที่เก้าเมื่อเกิดปัญหาใดปัญหาหนึ่งข้อใดเป็นปัจจัยที่ทำให้การวางแผนในการแก้ปัญหาของแต่ละบุคคลแตกต่างกันนะคะหนึ่งสาเหตุของปัญหาสองการการร่วมอยู่ในเหตุการณ์สามประสบการณ์และความรู้สี่การคาดการณ์ผลลัพธ์คำตอบก็คือข้อที่สามนะคะประสบการณ์และความรู้นะคะอ่าแต่ละคนนะคะสมมติว่าอ่าอุมีรองเท้าหายอ่า วิธีการแก้ปัญหาของอุมีกับนักเรียนเวลารองเท้าหายบางคนอาจจะร้องไห้ก่อนใช่ไหมคะลูกแต่ถ้าอุมีรองเท้าหายนี่อุมีร้องไหมไม่ร้องแล้วนะแปลว่าประสบการณ์และความรู้เนี่ยมันก็จะส่งผลต่อการแก้ปัญหาเหล่านั้นด้วยนะคะลูก อ่ะต่อไปข้อสุดท้ายนะคะข้อใดไม่ใช่เหตุผลที่มนุษย์นำเทคโนโลยีมาช่วยในการแก้ปัญหาหนึ่ง แก้ปัญหาอย่างถูกต้องแม่นยำสอง แก้ปัญหาได้สะดวกรวดเร็วสาม เพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาสี่ ลดค่าใช้จ่ายในการแก้ปัญหาไม่ใช่เหตุผลนะคะไม่ใช่เหตุผลที่นำเทคโนโลยีมาแก้ปัญหาคำตอบก็คือ สี่นะคะเพราะอ่า ลดค่าใช้จ่ายในการแก้ปัญหาเนาะเพราะการลดค่าใช้จ่ายในการแก้ปัญหาไม่ใช่เหตุผลที่มนุษย์จะนำเทคโนโลยีมาช่วยในการแก้ปัญหานะคะลูกอ่ะอันนี้เป็นเหตุผลนะแก้ปัญหาอย่างถูกต้องแม่นยำก็สามารถใช้เทคโนโลยีได้แก้ปัญหาได้อย่างสะดวกเร็วก็คือ นำเทคโนโลยีมาทำนะคะลูกเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาก็ใช่นะคะลดค่าใช้จ่ายนี้มีว่าน่าจะอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายหน่อยนะคะในเมื่อเรานำเทคโนโลยีมาเนาะอ่ะ หมดแล้วนะคะสิบข้อสิบคะแนนนะคะให้เรารวมข้อรวมนับนะคะคำตอบที่ถูกนะคะก็ได้เท่าไหร่นักเรียนก็เขียนไว้นะคะสิบเต็มสิบหรือเก้าเต็มสิบหรือแปดเต็มสิบก็ ตามที่เราตรวจเลยนะคะข้อละหนึ่งคะแนนเนาะอ่าโอเคนะคะสำหรับข้อแบบทดสอบหลังเรียนอุมีก็ได้เฉลยแล้วนะคะสำหรับเทคโนโลยีเนาะอุมีขอเบรกไว้แค่นี้ก่อนนะคะลูกเบรกไว้แค่หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะส่วนหน่วยการเรียนรู้ที่สองเนี่ยเราค่อยมาเรียนกันตอนเทอมสองเนาะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในเราจะเรียนแค่สัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้านะคะหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มสอบแล้วอุมีก็เลยอยากจะให้ ให้เราเนี่ยได้ อุมีอยากจะให้จบวิชาวิทยาศาสตร์ก่อนนะคะเพราะว่าวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมีอีกหนึ่งหน่วยนะคะลูกอ่าโอเคนะคะอุมีจบแค่นี้สำหรับวิชาเทคโนโลยีนะคะเดี๋ยวงานสำหรับวันนี้เนาะอุมีจะให้เป็นงานวิทยาศาสตร์ที่ค้างที่ยังมีอยู่อีกนะคะลูกอ่าโอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาดู อ่า คำศัพท์สำหรับวันนี้นะคะลูกคำว่าบล็อกนะคำศัพท์สำหรับวันนี้ก็คือคำว่าบล็อกแปลว่าอะไรนะคะคำว่าบล็อกแปลว่าอะไรนะคะไปหาคำตอบมาเนาะอ่าคำศัพท์สำหรับวันนี้แค่นี้เนาะส่วนวิชาวิทยาศาสตร์ที่มีจะให้เราทำวันนี้คืออะไรคะให้นักเรียนออกแบบอ่าอันนี้เหมือนเดิมเลยเหมือนกับในคาบที่ผ่านๆมาที่เราได้เรียนผ่านมานะคะลูกก็คือตั้งแต่บทที่หนึ่งบทที่สองใช่ไหมหลังจากที่เราเรียน จบ ในบทเรียนนั้นๆนะคะอุมีก็จะให้เราเนี่ยออกแบบสรุปบทเรียนนะคะตามความเข้าใจของนักเรียนเลยอ้าวอุมีเขียนซ้ำเหรอคะให้นักเรียนออกแบบการสรุปบทเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะสัตว์และประเภทของสัตว์ด้วยตนเองตามความถนัดนะคะเช่นถ้านักเรียนถนัดถ่ายวิดีโอนักเรียนก็สามารถถ่ายวิดีโอสรุปมาเลยนะคะถ้านักเรียนถนัดเขียนสรุปลงในสมุดนักเรียนก็ สรุปลงในสมุดหรือรูปแบบอื่นๆที่นักเรียนสนใจนักเรียนอยากจะสรุปรูปแบบไหนก็ได้นะคะอุมีไม่จำกัดความคิดนักเรียนนะคะนักเรียนอยากจะทำเป็นแผนผัง mind mapping หรือ ในรูปแบบอะไรก็ได้ที่นักเรียนคิดว่าเออนักเรียนอยากจะสรุปแบบนี้นะอุมีเปิดกว้างให้เลยนะคะสรุปแบบไหนก็ได้นะคะให้ส่งกับส่งให้ครูประจำชั้นภายในวันอังคารที่ห้าตุลาคมสองห้าหกสี่วันนี้วันที่สี่ใช่ไหมวันจันทร์ที่สี่พรุ่งนี้วันอังคารแปลว่านักเรียนมีเวลานะคะวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับสรุปบทเรียนนะคะลูกอ่ะแต่ว่างานสำหรับวันนี้เราจะต้องส่งอะไรล่ะสำหรับงานในวันนี้นะคะให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่สามสัตว์และประเภทของสัตว์นะส่งให้ครูประจำชั้นในเวลา ยี่สิบนาฬิกาวันนี้นะคะก็คือถ่ายรูปแบบทดสอบหลังเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สามส่งมาให้อุมีนะคะให้กับครูประจำชั้นนะคะก่อนเวลา ยี่สิบนาฬิกาและ อีกงานอีกชิ้นหนึ่งก็คือสรุปนะคะถ้านักเรียนสามารถส่งวันนี้เลยก็ส่งวันนี้นะคะแต่ถ้า วันนี้อยากจะถ่ายวิดีโอจ้างวันนี้ขอคิดก่อนพรุ่งนี้เดี๋ยวจะถ่ายส่งให้อุมีก็ได้นะคะถึงแค่พรุ่งนี้นะคะสำหรับ การสรุปบทเรียนถึงวันพรุ่งนี้แต่ถ้าแบบทดสอบหลังเรียนวันนี้นะคะอ่าโอเคนะคะคำศัพท์อุมีก็ให้แล้วสำหรับวันนี้เนาะ อุมีก็พอแค่นี้นะคะอุมีก็เฉลยวิชาเทคโนโลยีเนาะแล้วก็ ให้งานวิชาวิทยาศาสตร์นะคะในวันพุธนี้นะวันพุธวันพุธวันที่หกนี้นะคะก็จะเป็นวิชา วิทยาศาสตร์นะคะอุมีก็จะขึ้นบทใหม่ในบทที่สี่นะคะอุมีก็จะขึ้นบทที่สี่นะ อุมีจะให้หมดบทที่สี่ภายในเทอมนี้นะคะซึ่งบทที่สี่ก็จะเรียนเรื่องอะไรคะ เรื่องสสารรอบอ่าเรื่องสมบัติของวัตถุวัสดุรอบตัวเรานะคะเรื่องสมบัติของวัสดุรอบตัวเรานะคะบทที่สี่เนาะเอาบทที่สี่ให้สดให้จบภายในเทอมนี้นะคะส่วนเทคโนโลยีนะคะที่อุมีให้อีกบทอ่าอีกบทหนึ่งหน่วยการเรียนที่สองเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนในเทอมที่สองนะคะอ่าโอเคนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยอุมีวางแผนว่าจะให้จบเทคโนโลยีสองหน่วยนะคะแต่เนื่องจากว่าเวลาเราจำกัดนะคะลูกอ่ะก็เลยขอจบแค่นี้ก่อนนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะอุมีพอแค่นี้ก่อนเนาะไม่เข้าใจอะไรสามารถทักมาถามได้นะคะอยู่ที่บ้านก็อย่าลืมละหมาดให้ครบห้าเวลาด้วยนะคะลูกอุมมีคิดถึงทุกคนอยากจะให้เราได้กลับมาเรียนที่โรงเรียนโดยเร็วนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะอุมมีพอแค่นี้จริงๆแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์